มาเด้อ เมนูมื้อนี้ ป่นปลา กำลังต้มปลาป่นเพื่อนๆ บรรยากาศที่คุ้นเคยค่ะ โอ้ย มาเห็นแล้วมักแฮงเพื่อนๆ มาดู
ป่นบ่ตำเด้
เตาถ่าน เตาไฟก่อฟืน โอ้ย ต้มใส่ปลา ปลาอีหยังหื้อป้า ปลาขี้เดิดบ่ เขาฮ้องปลาหยัง ปลาเข็งกับปลาขี้เดิดบ่แม่นบ่ป้า เออ ปลาขี้เดิดกับปลาเข็งจ้ะ
ได้แล้วค่ะ
มาเด้อ มากินนำกัน โอ้ แค่เห็นก็แซ่บละเพื่อนๆ เมนูบ้านๆ ป่นปลาเป็นตัวๆ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกัน วิธีการทำเด้อ มาแซะก้างออกก่อนเด้อ ให้มันได้อย่างนี้เด้อ เนี่ย ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดกินจังซี่เด้อเพื่อนๆ นี่แหม นี่ได้มาแล้วเราก็มาแซะก้างออก นี่มันได้แบบนี้ นี่ อันนี้ได้แบบนี้ เดี๋ยวไปเฮ็ดปรุงแบบฉบับของคนบ้านๆ ก็เติมชูรส น้ำปลา ก็พริกป่นลำดับสุดท้าย มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ โลดเด้อ แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นกินบ่เผ็ด เอาส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะเพิ่นว่า แค่นี้ล่ะค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็สุดท้ายใส่ต้นหอมผักชีค่ะ เฮามีแต่ต้นหอมก็ใส่ต้นหอมเท่านั้นล่ะ คันมีผักชีก็ใส่นำโลดเด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะ คลุกโลดบัดนี้ จวด น้ำหน่อยก็เติมไปแหน่จักหน่อยนึง น้ำปลาแดกเมื่อกี้นี่ล่ะ นี่ละ ป่นปลาร้า ปลากระดี่ หรือว่าปลาอีหยัง ปลาขี้เดิดบ้านเฮา กับปลาเข็งจ้ะเพื่อนๆ มาเด้อ นี่ล่ะ สูตรผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นพากิน ง่ายๆ แต่ก็ไม่ง่ายนะคะ ง่ายสำหรับเพิ่น แต่ว่าก็ยากสำหรับเฮานะเพื่อนๆ เนาะ เพื่อจะได้กินแกะปลา นี่ล่ะ ส่ำนี้ล่ะ
ไปเฮ็ดจั่งซี้ขายดีๆ เด้อ
จิ้มบัดนี้
ปลาป่น